ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ผมป้อมสมัยไทยครับ ได้เดินทางเข้ามาถึงใน ตัวอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับวันนี้ผมขออนุญาต แนะนำโรงแรมที่พัก ในอำเภอแม่สายนะครับจังหวัดเชียงรายนะฮะ ขณะที่ผมยืนอยู่ขณะนี้นะครับเป็นเฮือนคำรีสอร์ทนะครับ ซึ่ง ตั้งอยู่ในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายอย่างที่ผมได้กล่าวเรียนนะครับ ห้อง ที่กำลังถ่ายทำนะฮะขณะนี้นะครับเป็นห้องแบบเตียงคู่นะครับ สังเกตภาพปูที่นอนนั้นจะ สะอาด สะอ้านทีเดียวนะครับ ก็จัดเอาไว้อย่างลงตัวสวยงามนะครับ เครื่องอำนวยความสะดวกก็พร้อมเพรียงทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi นะฮะที่ นะครับมีให้กับทุกท่าน นะครับได้ ใช้ในการแชทหรือ Facebook นะฮะหรือว่า นะครับใช้ในการ นะฮะทำงานต่างๆไว้เรียบร้อยทีเดียว Wi-Fi ค่อนข้าง แรงทีเดียวนะครับ นะแล้วในส่วนของตัวที่เป็นนะครับทีวีนะฮะ รวมถึงตู้เย็นนะครับก็มินิบาร์ก็พร้อมทีเดียวนะครับ ด้านในเก๋ไก๋ทีเดียวนะครับก็ นะครับเป็นลักษณะของ บานนะ เป็นบานคล้ายๆกับบานหน้าต่างนะครับพอเปิดเข้าไปก็เป็น ห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ มีทั้งตู้เสื้อผ้านะฮะที่เอาไว้สำหรับใส่เสื้อผ้า นะอ่างล้างหน้าแล้วก็อ่างอาบน้ำน้ำอุ่นครบถ้วนทีเดียวนะครับ ลาแล้วในคลิปวิดีโอสั้นๆครับแนะนำ ที่พักใน อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับ ผมป้อมสมัยไทยลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ